แต่ไม่ไม่สู้ความหวานหรอกเนาะ
ไม่สู้ความหวานขมนิดหน่อยนึงแล้วก็หวานละ
อ่า
เออจะขมจะขมแล้วก็ใส่หวานเข้าไปเพิ่มอะไรเงี้ยครับ
มายาทีวีอวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซีรีส์ก่อนเลยเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะดี
Phantom of Opera สนุกมากครับ
โอ้ยโอเคได้
อะไรนะครับ อะไรนะ <laughs> อันนี้ได้ปะเราดูงานเขาเนาะอ๋อซีรีส์เราซีรีส์เราก็จาฤกรติชานะครับ
อ่า
Memoir of Rati ก็เป็นซีรีส์ period boy love เรื่องแรกของ จี เอ็ม เอ็ม เราก็จะพูดอย่างนี้ทุกที่
เออ
นะครับเพราะว่าเป็นเซตที่เขาเขาล็อกไว้ล็อกไว้มาแต่ว่าก็เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่ดูง่ายย่อยง่ายแล้วก็มีความละเอียดอ่อนมีความละเมียดละไมแล้วก็ อี พี แปดก็จะเริ่มแบบรักกัน มากขึ้นละรักกันแบบเริ่ม
อ๋อ จะบอกว่าที่ผ่านมายังไม่รักกันอยู่เหรอคะ
เข้มข้นมากขึ้น
ที่ผ่านมามันคืออะไรคะ
ที่ ที่ผ่านมาเป็นเป็นการแบบแอลเอิญกันมากกว่าเป็นการเดินแบบตามจีบบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันเนี้ยเริ่มแสดงความรักกันชัดเจนแล้ว
เออ
อี พี แปดครับ
แม่แม่บอกว่าชอบ skill การจีบของคุณทุกตอน
เป็นบทเนาะบทคุณทีเป็นบทคุณที
มันแบบว่าอ๋ออ๋อเป็น อ๋อ
เราไม่ได้ใส่อะไรแล้วก็เขาเป็นแบบนั้นเราก็เล่นตามตัวละครที่ที่เขาเอ่อ ถูกสร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้เป็นตัวเราไม่ได้เป็นตัวเราเองเลยโอ้ยพูดพูดติดติดขัดขัดแล้วครับเนี่ย ใช่แต่ว่าก็มีแต่คนบอกมาว่าคุณทีจีบเก่งมากสายตามองแต่น้องรติคนเดียวหรือว่าเสียงสองเสียงสามคุยกับคนอื่นเสียงดุเชียร์คุยกับน้องรติแบบเปลี่ยนเสียงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออไม่เสียงยังไงนะคะเสียงยังไงนะคะ
แบบเออผมทำไม่ได้จริงๆมันต้องแบบมันต้องสวมคุณทีไง
ไม่มีน้องรัตตีอะเนาะ
ใช่อุ้ยสาววายนะคะไม่มีน้องรติพูดไม่ได้เนี่ย
เออ
ใช่ครับ
อืม
ผมว่ามีความต่างกันตรงที่ว่าเขาเป็นคนเอ่อแสดงออกค่อนข้างชัดเจนมากกว่าผมจะเป็นแบบ ถ้าชอบใครผมจะค่อนข้างแบบ ไม่กล้าคุยด้วยอ่ะ ไม่กล้ามองตาดีกว่าแต่คุณทีคือเขาแบบ
เขาไปแล้ว
กล้าจ้องกล้าพูดกล้าแสดงความรู้สึกออกไปเลยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเอออันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกับตัวเองพอสมควรเลยครับ
แล้วอย่างนี้ตอนเล่นเป็นคนเขาว่าเขินไหมในการที่เขาแบบต้องแบบ ตลอดเวลาอย่าง
เอาจริงเราไม่เขินนะพอเราเล่นไปแล้วเรารู้สึกว่าก็เขาเป็นแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเราเป็นตัวเขาเราเราก็เลยไม่ได้เขินอะไรครับ
เออ
ใช่
การซึมซับความเป็นเขาเข้ามาไหมคะณเวลา
ก็มีนะผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆผมกล้าพูดกล้าแสดงความรู้สึกมากขึ้นมั้งอาจจะเพราะซึมซับส่วนนี้เขามาเยอะมันต่างจากเรามากอ่ะจนกลายเป็นว่าพอเราอยู่กับเขาไปหลายๆเดือนอ่ะมันกลายเป็นว่าเราซึมซับข้อดีของเขา ตรงนี้เข้ามาด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่ชอบ ชอบ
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 ชอบมันดีขึ้นไงมันทำให้แบบอาคนรอบข้างต่อให้ไม่ต้องเป็นคนที่เราจีบก็ได้เป็นคนแบบเพื่อนเราเพื่อนร่วมงานเรามันทำให้เขารู้สึกถึงแบบความรู้สึกเราจริงๆมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ่ะ
มันมีคนทักไหมว่าเฮ้ยเปลี่ยนไปนะ
เดี๋ยวนี้คนบอกว่าไปพูดเยอะขึ้นไปพูดมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับ
เออ
ใช่
แต่ดี
แต่ดีในแง่ดี
แต่ดีแต่ดีแง่แง่ที่ดี
ในแง่ดีครับใช่
รีวิวคุณอินในตรงนี้หน่อยคุณรัตติอะ
ทำไมคะ
รีวิวเขาหน่อยเขาเป็นยังไงบ้าง
ในซีรีส์คือแบบ เป็นคนสวยขา สวยสุดในพระนครนะคะสวยสุดแห่งสยาม
เออ
คือแค่ก้าวเท้าเดินเข้าเฟรมไปก็คือแบบโอ้โหสว่างเจิดจ้ามาเลย จริงๆถ้าใครได้เห็นมันมีซีนที่อ่ะเราย้อนมันก็ได้ อี พี สามมั้งสามหรือสี่นี่แหละที่คุณทีที่คุณทีโดนตี ที่คุณทีโดนตีหัวใช่ไหมคะน้องตีวิ่งตามหาผมเห็นแล้วแบบผมแซวเลยว่าโอ้สว่างอะไรขนาดนั้น
อืม
คือแบบตัวขาวมาเลยลอยมาเลยค่ะเป็นกระดาษมาเลย คุณรติ คุณอินก็คือคุณรตินั่นแหละค่ะ
อ๋อเหรอเขาคือเลย
ใช่คุณรติ คือเลยก็จะมีความความหล่อความเท่ของเขาแล้วก็จะมีแฝงความสวยเล็กๆอยู่ในจริตจะก้านเวลาเขาทำอะไรเวลาพูดอะไรออกมาอะไรเงี้ยครับ
เขาหาคำตอบว่าเราอะล็อกเขาล็อกมงเขาไว้ตั้งแต่เขาลงเรืออันนี้ถูกต้อง
เราก็ไม่ได้ล็อกแต่แค่ว่า
อ่า
ก็เขาก้าวมาแล้วเราเราถึงพอดีเห็นก็แบบเอ้า ก็ได้ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่เลยก็ตรงนั้นมีแต่ใครล่ะมีพ่อเรากับลูตินพ่อเขาอะไรเงี้ยจะให้มองใครนึกออกปะเขาก็สว่างโดดเด่นมาเลยใช่ครับ
อ๋อ สรุปก็คือล็อกไว้ตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
ไม่พูดละกันว่าล็อกไม่ล็อก <laughs> มาดูในซีรีส์เอาก็เห็นอยู่แล้วเนาะ อี พี หนึ่ง
เออ
ใช่ครับ
อย่างแบบพอได้ดู feedback แฟนๆอะแบบความชื่นใจอะสิ่งที่ทำให้แบบอ่านแล้วมันรู้สึกว่า fulfill ในการมาเล่นเรื่องเนี้ยมันคืออะไร
อือฮึ จริงๆรู้สึกดีมากนะครับเพราะว่าด้วยคอมเมนต์ต่างๆมันค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่าแบบคนชื่นชมว่าแบบโอ๊ยผมเหมือนหลุดมาจากยุคนั้นเลยการเล่นคำพูดสายตาไม่ใช่แค่ตัวผมด้วยรวมถึงน้องอินด้วยรวมถึงอูบูมและตัวละครอื่นๆรายล้อมแล้วก็ด้วยองค์ประกอบศิลป์การถ่ายทำภาพหลายๆอย่างคือ ไปในแง่ดีหมดเลยก็เลยรู้สึกว่าโอ้ดีจังเลยผลงานที่เราแบบตั้งใจทำมันออกมาไปถึงคนดูแล้วนะเขาได้เห็นในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อแล้วนะอะไรเงี้ยครับ
คือเขาบอกว่าอยากให้คนมามุงเรื่องนี้มากกว่านี้อีกอะไร
ก็อยากให้มามุงเหมือนกันเพราะว่ามันดีมากจริงๆครับใช่
ประทับใจในสามข้อจากเรื่องนี้
สามข้อหรอผมว่ามันเป็นประทับใจตรงที่ว่าเราไม่ค่อยได้เห็นซีรีส์ Boy Love ที่เป็น period สักเท่าไหร่อะนะครับแล้วพอมันออกมามันก็ละเมียดละไมมากผมประทับประทับใจ เอ่อจะเรียกว่าไงดี ภาพรวมทั้งหมดละก่อนละกันผมประทับใจภาพรวมทั้งหมดเลยพอดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราได้ไปอยู่ในยุคนั้นจริงๆอีกอย่างหนึ่งผมก็ประทับใจตัวตัวละครของผมที่ผมเล่นผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ ไม่ว่าจะมีข้อห้ามข้อจำกัดอะไรแต่เขากล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะรักและกล้าที่จะ เป็นตัวของเขาเองในยุคนั้นอะไรเงี้ยครับข้อสุดท้ายประทับใจ แฟนคลับละกัน ประทับใจแฟนคลับที่ให้การตอบรับดีมากๆเลยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อะไรนะครับ จริงๆแล้วอ่ะผมจะพูดอย่างนี้ทุกที่เลยที่ผมสัมภาษณ์ถ้าพูดถึงตัวละครผมผมจะขอบคุณว่าทำให้ผมรู้ตัวเองเลยว่าที่ผ่านมาผม เอ่อ ไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเองมากพออะไรครับเพราะอย่างตัวละครเรื่องคุณทีอ่ะมันทำให้ผมรู้แล้วก็มองย้อนกลับมาตัวเองเหมือนกันแล้วก็อยากขอบคุณเขาว่าขอบคุณที่ทำให้ผมกล้าพูดความรู้สึกตัวเองกล้าที่จะ เอ่อถ่ายทอดในสิ่งที่อยู่ในส่วนลึกของผมออกมาให้คนอื่นได้รับรู้บ้างอะไรเงี้ยครับก็จะขอบคุณเขาเสมอในเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ
หลังจากนี้ปมมันจะเป็นยังไงบ้างคะมันจะขมหรือมันจะยังไง
หลังจากนี้มันก็จะมีความหวานมากขึ้น ความรักที่ดูจริงใจแล้วก็กล้าแสดงออกมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีขมแซมบ้างอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ามันมีแบบปัญหาคอนฟ lict เรื่องที่บ้านเรื่องครอบครัวเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์อะไรเงี้ยมันยังไม่ได้ถูกยอมรับ นอกจากตัวคู่กับผมคุณทีกับคุณรติแล้วก็จะมีของเอ่อในณเดชน์กับคุณเมฆด้วยอะไรเงี้ยที่เขาจะต้องมีฝ่าฟันอุปสรรคกันต่อไปอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่ไม่ไม่สู้ความหวานหรอกเนาะ
ไม่สู้ความหวานขมนิดหน่อยนึงแล้วก็หวานละ
อ่า
เออจะขมจะขมแล้วก็ใส่หวานเข้าไปเพิ่มอะไรเงี้ยครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะขม แต่ขมมีแน่นอน เราต้องมีมีขมแซมแน่นอนเพราะไม่งั้นมันจะเรียบเกินไปมันจะหวานเกินเดี๋ยวจะเลี่ยนเกินไปนะครับมันจะมีขมแซมให้ทุกคน
เออ
เอ่อได้แบบ ได้แบบอุ๊ยอุ๊ยจะหวานไหมจะหวานไหมอย่างเงี้ยแต่ว่าสนุกแน่นอนครับ
อ่ะอย่างช่วงนี้เขารีวิวกันว่า
ครับ
เมฆตึกอโศกเนี่ยแข่งกันหวานแข่งกันแบบโอ้คลั่งรักกันเหลือเกินมีโอกาสได้เห็นไหมคะณตรงนี้
ครับ อ่าฮะ เราก็หวานในเวของเรา
เออ
ก็ไม่เชิงทุกเทศกาลครับมันก็อาจจะเป็นแบบในโอกาสที่
อืม
ที่ที่สามารถให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่อาจจะต้องลองเปลี่ยนบ้างเพราะว่าบางทีให้ดอกไม้มันก็จะดูซ้ำไปหรือเปล่าว่าให้มาหลายรอบแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่า อย่างตอนให้ดอกไม้อะทำไมถึงเป็นเลือกเป็นดอกไม้ในทุกครั้งที่แบบอยากจะมอบให้เขาอะไร
ผมรู้สึกว่าการให้ดอกไม้มันมันมันแทนความหมายหลายๆอย่างได้ได้ได้ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยครับใช่
ทุกครั้งที่
มันมีความหมายมันมีความหมายในตัวของมันเองดอกไม้ทุกช่อดอกไม้ทุกดอกมันมีความหมายของเขาการให้แต่ละเทศกาลหรือว่าแต่ละโอกาสมันก็จะถูกใช้ไม่เหมือนกัน
เออแสดงว่าทุกดอกอะเลือกมาแล้วว่ามันมีความหมายอะไร
เลือกแล้วเลือกแล้วแล้วคิดแล้ว
คุณหวานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยสวีทบอยเหรอ
มันคือความหวานเหรอ
เออ
มันก็เป็นการเหมือนเราเราให้อยากมอบสิ่งนี้ให้กับเอ่อคนที่เราอยากจะให้ละกันเพื่อนร่วมงานของเราอะไรแบบนี้
เออ
ใช่
เห็นบอกที่บอกว่าอยากเปลี่ยนแล้วเพราะว่าอะไรเพราะเราเปลี่ยนเปลี่ยนเองหรือเขาเริ่มบ่นว่าเออดอกไม้มาบ่อยละ
ไม่ผมรู้สึกว่ามันเราให้ ให้มาหลายครั้งแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเบื่อกันซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมันเติมความหวานยังไงคะให้ดอกไม้
ผมรู้สึกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมก็ไม่ค่อยได้รับดอกไม้อ่ะผมก็เลยไม่รู้ว่าการได้รับดอกไม้มันรู้สึกยังไงแต่ว่าเวลาที่เราไปออกงานต่างๆแล้วแฟนคลับเขาให้ดอกไม้เรามาบางทีเราก็เราเห็นแล้วเรารู้สึกดีนะมันแบบอย่างน้อยเขาเขายังไม่ลืม ความสำคัญของเราเขาให้ความสำคัญกับเราดีกว่า
อ่า
ทุกๆโอกาสเขาก็จะเลือกช่อดอกไม้มา ต่างๆไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเวลาเราให้ใครเราก็อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆงี้ให้คนอื่นเขากลับไปบ้างอะไรเงี้ยครับ
react เขาเป็นยังไงเวลา
ตกใจครับบอกว่าทำทำไมเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นประมาณนะครับ
แต่เราก็ให้
แล้วก็ให้อยู่ครับ
ยืนยันว่าเป็นหนึ่งใน moment ที่หวานที่สุดหนึ่งคน
ไม่ผมไม่หวานผมไม่หวาน
ไม่หวาน
ไม่หวานเลย
ขอเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันคิดว่าตัวเอง
เอา
โอ้ยเหงื่อออกเหงื่อออก
สัก สักสัก ห้าสิบแล้วกันห้าสิบแล้วกันใช่ห้าสิบห้าสิบก็มีหวานบ้างมีหวานบ้างซึนซึนบ้างแต่ผมอยากตอนนี้ไม่อยากได้ดอกไม้อยากได้ทิชชู่อยากได้ทิชชู่จากอุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยเหมือนรู้เลย เหมือนเลย
หวานหวานข้างข้างข้างรักบ้างนิดหน่อย
อะไรนะคะ
ข้างรักบ้างนิดหน่อย
ข้างรักบ้างนิดหน่อยแล้วแต่โอกาสแล้วแต่วาระไป ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคุณคิดว่าคู่ไหนในตึกที่มันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอ ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยได้อยู่กับคู่อื่นเท่าไหร่แต่ถ้ารู้สึกว่าที่หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ อ่ะใกล้ตัวก่อนละกัน อู่บูม เลิกรักกันก่อนนะคะ เลิกรักกันก่อนอยู่ห่างๆกันบ้างนะครับจะอยู่กันแค่สองคนเลยมั้งอะไรเงี้ยเวลาอยู่ในกองก็รบกวนออกห่างกันหน่อยได้ไหมเล่นกับพี่บ้างพี่เหงาอะไรเงี้ย
ยังไงพี่เห็นแล้วมันมันจิ๊บในใจ
พี่เห็นแล้วรู้สึกว่า <laughs> อยู่กับกูแกล้งกูอย่างเดียวอยู่ด้วยกันรักกันจะตายเลยมั้งเอออะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้ว ก็แสดงออกคือเขาก็จะแบบอยู่ด้วยกันสองคนคุยกันแบบขำกันอยู่สองคนน่ะดูอะไรกันก็จะแชร์กันดูแชร์ moment แบบอุ้ยแกดูนี่สิดูนี่สิอะไรเงี้ยหรือกินข้าวก็แบ่งกันกินแชร์กันอะไรเงี้ยผมแบบโอ้ย เลิกค่ะ หวานเกินค่ะ
แล้วเราไม่ขิงเขากลับไปเลยล่ะ
อะไรนะ
ไม่ขิงเขากลับไปเลย
เราพยายามจะขิงแล้วเหมือนกัน
ไม่สู้
ไม่สู้ไม่สู้คู่ของเราก็ทำงานส่วนตัวของเราบางทีเราก็ใส่หูฟัง <laughs> เดินออกมาแล้วก็ไม่อยากไปกลัวเขาทำงานไงเราก็แยกออกมาโอ้บูมันก็ไปไปอยู่กันเองสองคนมาแซวเราบ้างมีความสุขแซวเราเสร็จมันก็เดินไปอยู่กันสองคนอีกแล้วใช่
ถ้าเวลาเขาอยากแซว
เราเป็นแค่ตัวฆ่าเวลาของเขาเวลาเขาอยู่กันเองแล้วแบบเริ่มเลี่ยนเขาก็จะมาแกล้งเราเริ่มเบื่ออะไรเงี้ยอยากแกล้งใครเขาจะเข้ามาใช่ครับ
สงสารเขาเลยค่ะ
รักกันให้มากๆเนาะ <laughs> ดีครับ อ่าดีค่ะ <laughs>
ขัดกันต้องถามคู่เกตอินติดขัด
ไม่ติดค่ะไม่ติดค่ะเรา โอ๊ยเขื่อแตกอะขอเช็ดก่อนนะ
อาการมันเป็นจังไหน
เออก็ดีก็ดีเราก็เรื่องจะพูดอะไรพอพูดถึงตัวเองมันเป็นพูดไม่ได้นะต้องให้คนอื่นเขาพูดมากกว่าป่ะใช่ป่ะ
แต่พอถึงวันนี้เรารู้สึกว่าเออมันก็ลง ตัวในความเป็นเกรทอินแล้วใช่ไหมว่า
ก็ถือว่าลงตัวครับก็การทำงานคือแบบ smooth มากราบรื่นมากคือเวลาเข้าฉากเข้าซีนก็คือแบบไม่ต้องกังวลอะไรเลยอ่ะทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีแบบที่สุดแล้ว ส่วนใหญ่แล้วแต่ละ cut แต่ละซีนคือ take เดียว take เดียว take เดียวหมดเลยก็เลยแบบเราไม่ค่อยกังวลอ่ะเวลาเข้ากับเขามันแบบสบายใจมากๆอะไรเงี้ยครับ
หรือว่าเพราะเรายอมปล่อยให้เขา เรายอมไง
เรายอมอะไรเราไม่ได้ยอม คือทุกอย่างมันแบบไม่มีอะไรต้องยอมอ่ะคือมันแบบมันผ่านไปได้ด้วยดีมัน smooth มากมันแบบ professional อ่ะก็เลยไม่รู้สึกว่าเราต้องเครียดหรือกดดันอะไรเลยอ่ะ
ไม่เคยเห็นคลิปที่เขาตัดของขยี้ใช่ป่ะที่แบบว่าพออินพูดอะไรเกรทบอกได้ค่ะได้ค่ะอะไรอย่างงี้
เราอย่าไปเถียงเขาเราอย่าเรียกว่ายอมเราเรียกว่าไหลไปตามน้ำตามน้ำทุกอย่างมันจะดีเองแล้วทุกอย่างมันจะดี
อ่าหลักการชีวิตเนาะ
หลักการชีวิตเราอย่าไปฝืนอย่าทวนกระแส ไปตามน้ำแล้วทุกอย่างมันจะดีเอง
เคยลองทวนไหม
เคยลองทวนแล้วก็เลยต้องให้ช่อดอกไม้ยังไงเล่านั่นแหละเราก็เลยเรียนรู้ว่าการตามน้ำเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เออ
เราเรียนรู้ที่จะอยู่เรียนรู้ที่จะอยู่ให้เป็นจะได้เย็นให้ได้ <laughs> ใช่ ครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ